ณ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4 พี่น้อง ตื่นมาเฮ็ดหยังวะติ เก็บข้าวเก็บของ บ่แม่นเก็บอันกระสงกระสอบ สิเตรียมไปหาหน่อไม้ มื้อนี้ก็ได้มีนัดไปหาหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ไปบุกป่าบุกดงอีกแล้ว
ตอน
นี้ก็สิรอสามีมาฮับไปส่งก่อน เพราะว่ามันเป็นเวลากลางค่ำกลางคืน เฮาก็บ่กล้าไปผู้เดียว ย้านพุ้นใด สามีก็ได้มาจากโรงงานแล้วทุกคน เบิ่งแน่ บ้านเมืองเพิ่นยังบ่ทันตื่น ตัวเองตื่นไปหาหน่อไม้แล้ว เฮ้อๆ ขดุหมั่นขยันเพียรคัก คันเว้าเรื่องหาหน่อไม้
พอแต่สามี
มาฮอดแล้วก็สิแล่นเต้นแล่นเต้นไปที่จุดมุ่งหมายทุกคน มาฮอดมาพ้อแล้ว อันนี้ก็สิเป็นจุดนัดพบ มาพบมาพ้อกันอยู่นี่ ก็สิเตรียมตัวขึ้นรถนั่นนะ มาตอนนี้ก็ยังคนมายังบ่ทันครบซ้ำพี่น้อง ก็สิรอให้คนมาครบแล้วรถก็สิออก
มื้อนี้
สามีข้อยก็ได้ขึ้นกะดึก ก็เลยได้ให้สามีมาส่งนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิกลับไปเฮ็ดงานต่อ ทำโอทีต่อยาวๆ ส่วนข้อยก็ไปหาหน่อไม้ยาวๆไปยาวไป ตอนนี้ก็รถออกมาได้ครึ่งทางแล้ว ฟ้าก็เริ่มสว่างสว่างแล้วพี่น้อง ใช้เวลาเดินทางไปชั่วโมงกว่าๆ
ออกรถ
รวมตัวกันได้ก็ออกรถก็ประมาณตี 5 นี่ล่ะพี่น้อง มาฮอดป่าหน่อไม้ก็พอดี 6 โมงครึ่ง ก็สิเริ่มมาแล้วก็มาหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้ ณ ตอนนี้ก็เดินทางยาวไปยาวไป ก็ใช้เวลาโดนเติบ นั่งจนตูดด้านพู้นละ เอาก็มื้อนี้ไปคนหลายหลาย รวมไปก็สองคันรถ อันนี้ก็สิเป็นคันก่อน ซุเฮาไปนี่ก็ 10 กว่าคน แล้วก็สิมีอีกคันหนึ่งไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็สิเป็นประมาณ 6 7 8 คนนี่ล่ะ ณ ตอนนี้ก็สิมาใกล้สิฮอดป่าหน่อไม้แล้วพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงแล้วเด้
ฮอบที่
แล้วที่ดาไปคนก็บ่หลายทุกคน ฮอบนี้นะคนหลายคักคัก เพราะฮอบที่แล้วนี่ไปคันเดียวเนาะ คนก็บ่หลาย ประมาณ 6 7 8 คน มามื้อนี้ก็โอ้ย นับรวมๆกันก็ประมาณ 20 คนพู้นล่ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่ ก่อนอื่นก็มาฮอดป่าหน่อมงหน่อไม้แล้วเด้ ก่อนอื่นเฮาก็สิกินข้าวกินน้ำก่อน
ก่อนสิ
ไปหน้ามาหลังเฮาก็สิพากันกินข้าวกินน้ำก่อนนะทุกคน มื้อนี้ก็ได้แวะซื้อหมูปิ้ง บ่แม่นหมูปิ้งกับอันข้าวฮ้อนเนื้อหมูนี่ล่ะ ดาทำการสั่ง แต่ที่จริงบ่อยากได้ข้าว แต่ว่าเขาห่อมาให้ก็เลยกิน ตอนแรกว่าสิซื้อแต่เนื้อน่ะนะ ก็เลยห่อข้าวแล้วก็เลยโอเค
เพราะว่าดา
ตื่นมาตี 4 ก็ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำปะไว้ แล้วก็ไปอาบน้ำอาบในออกมาข้าวก็สุกอะนะ ก็เลยว่าโอเค มื้อนี้ก็สิซื้อเอาแต่กับข้าว ส่วนข้าวเฮาก็มีแล้ว ส่วนมากแล้วบอกแม่ค้า แม่ค้าก็คือสิบ่เข้าใจหั้นนะ เฮาก็เลยโอเค บ่อยากเรื่องมากพุ้นใด <laughs> ตัวเองเว้าผิด
มื้อนี้
ก็สิกินข้าวหลายคนก็กินแซ่บแซ่บ ปกติก็กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่แล้ว มื้อนี้ก็กินหลายคนก็แฮ่งแซ่บกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวก่อนสิไปหาหน่อมงหน่อไม้ เฮาก็สิมาเติมพลงพลังก่อนขึ้นป่านี่ ปีนภูนี่บอกได้เลยว่าโอ้ย เมื่อย
พอสิกินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว
เฮาก็สิมาเตรียมตนเตรียมตัว ใส่เสื้อผงเสื้อผ้า ใส่หมวกแก๊ปพุ้นใด สิขึ้นไปไสวะติ ก็สิไปหาหน่อไม้แล้วเบิ่งแน่พี่น้อง บอกแล้วว่ามื้อนี้คนหลายสายเยื่อยๆ ปานสายมดพุ้นเด้
เนื่องจาก
มื้อนี้คนมาหลาย เฮาสิขึ้นป่าหน่อไม้ก็สิไปไกลแน่เลยพี่น้อง ส่วนดาก็ไปส่ำเก่านั่นล่ะ เพราะว่าย่างไปย่างมาก็กลับมาทางเก่า เฮ้อๆ ไปจั่งใดก็บ่หลงทางดอกทุกคน เพราะว่ามาทุกปีเนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็สิเดินทางไป มื้อนี้ก็ทางก็สิยากแน่ เพราะว่าฝนมันตกมันก็สิลื่นสิไหล
ระหว่าง
ตอนมาก็ฝนตกยี่ๆ ก็ขอพรว่า โอ้ย อย่าตกอยู่ป่าหน่อไม้เถา ด ข่อยสิบ่ได้ถ่ายคลิปพุ้นใด พอแต่มาฮอดป่าหน่อไม้ ฝนก็บ่ตกพอดีพี่น้อง ก็เลยไปหาหน่อไม้มาก็ได้แวะซื้อกับข้าวกับน้ำ
ตอน
เขาก็ได้ถามสาวๆ เพิ่นว่า เขาได้ถามว่าสิไปไส ไปหาหน่อไม้ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย หาหน่อไม้สิเห็นฮุ่งอยู่บ่นาง พุ้นใด เข้าป่าหน่อไม้มันสิบ่มืดตื้อๆ บ่ เพราะว่ามืดฝนแฮงๆ มื้อนี้ก็โชคดีเนาะพี่น้อง เพราะว่ามืดฝนซื่อๆ แต่ว่าฝนบ่ตก มื้อนี้ก็เข้าหาหน่อไม้ก็บอกได้เลย โอ้ สะพงสภาพพี่น้อง ลากหน่อไม้ลงมาจากภู บอกได้เลยว่าหายใจสะงาบสะงาบ บอกได้เลยว่าเอาลงมาบ่ฮอด ก็สิปะไว้นี่ ให้อีน้ามาเอาต่อ เอาก็เวลาแบกเป๋าหน่อไม้ รู้สึกว่าเหมือนใจมันสิขาดเลยพี่น้อง ระหว่างลงมาก็บอกอีน้าว่าขึ้นไปเอากระสอบให้แน่ ข่อยปะไว้อยู่กลางทาง แล้วข่อยแบกลงมาบ่ไหว ข่อยเมื่อยแฮงว่าซั่น ใจข่อยคือสิขาดนี่แหละ ลงมาแล้วอีน้าก็เลยไปแบกมาให้พี่น้อง มาตอนนี้ก็เก็บเข้ากระสงกระสอบแล้วเด้
มื้อนี้ได้กระสอบเดียวพี่น้องเอ้ย